หนังสั้นเรื่องระบบย่อยอาหาร ให้เสียงภาษาไทยโดยจังไรส์แมนส์
เคยสงสัยปะว่าอาหารที่เรากินไปแล้วอ่ะมันไปอยู่ไหน
ที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่คือปากมีทั้งการย่อยเชิงกลและเชิงเคมี
แล้วเชิงกลกับเชิงเคมีคืออะไรอะ
การย่อยเชิงกลเป็นกระบวนการทำให้อาหารมีขนาดเล็กลง ส่วนการย่อยเชิงเคมีเป็นการย่อยโมเลกุลของอาหาร
แล้วนี่ใครอะ
เราคืออไมเลสเราเป็นน้ำย่อยที่เป็นน้ำลาย เราถูกสร้างมาจากต่อมน้ำลาย ว่าเรามีสามที่ มีข้างกกหู ใต้ขากรรไกร แล้วก็ใต้ลิ้น เรามีหน้าที่ ย่อยคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไกลโคเจนในตัวนายให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็กลง ฟันจัดการเลย
ที่นี่คือหลอดอาหาร มีการย่อยเชิงกลคือการบีบตัว
โอ้ยอะไรอีกเนี่ย โหแฉะไปหมด ชื้นก็ชื้น มืดก็ยังมืดอีก
ที่นี่คือกระเพาะอาหาร มีทั้งการย่อยเชิงกลและเชิงเคมี เป็นที่เก็บสะสมอาหารและสร้าง intrinsic factor ควบคุมการดูดซึมวิตามิน B12 ที่ลำไส้เล็ก ที่นี่เป็นการย่อยก่อนจะส่งไปลำไส้เล็ก
ใครอะ
เรากรดไฮโดรคลอริก เรามาจาก parietal cell เรามาเพื่อเปลี่ยนเปปซิโนเจนให้เป็นเปปซิน
ส่วนเราเปปซิโนเจนมาจาก chief cell เราเป็นโปรเอนไซม์ที่เปลี่ยนเป็น เปปซินเพื่อที่จะมาย่อยโปรตีนขนาดใหญ่ ได้
เพื่อที่จะมา
เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้การแล้ว
ย้อนแสง
ลำไส้เล็กเป็นส่วนที่ยาวที่สุดนั่นคือ 23 ฟุต
ไม่เราถามก่อนเลยเนาะ
พูดมาก ส่งไปดูโอดินัมซะไป นั่นเพื่อนใหม่ สวัสดี เราคือ Pancreatic Juice น้ำย่อยของตับอ่อน ในตัวเรามีโซเดียมไบคาร์บอเนต ไคโมทริปซิน คาร์บอกซิเปปติเดส มีอะไมเลสย่อยแป้ง ไลเปสย่อยไขมัน ทริปซิโนเจนย่อยโปรตีน
ไงเรา intestinal juice นะ
ส่วนเราน้ำดีมันช่วยให้ไขมันแตกตัวอ้อเรามาจากตับนะ
ตอนนี้เขากำลังจะน้ำย่อยอยู่
ใช่
หลังจากดูโอดินัม ตอนนี้คอฟเฟิลของเราก็อยู่ที่เจจูนัม เป็นส่วนที่มีการดูดซึมมากที่สุด ผ่านจากเจจูนัมมาก็ถึงส่วนที่เป็นไอเลียม เป็นส่วนสุดท้ายที่ต่อกับลำไส้ใหญ่
และเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายที่ลำไส้ใหญ่ ดูเหมือนว่าคอฟเฟิลของเราคงถูกย่อยจนตื่นมาพูดคุยกับเราไม่ไหวแล้ว <laughs> ส่วนนี้จะเป็นการดูดน้ำ วิตามิน แร่ธาตุ และน้ำตาลกลูโคส มีซีกัมหรือลำไส้ติ่งในส่วนนี้ด้วย เมื่อทำการดูดซึมเสร็จ คอฟเฟิลชิ้นนี้จะถูกขับถ่ายออกเป็นอุจจาระที่ทวารหนัก
รู้ปะว่าทำไมคนเราเป็นอิ่ม
ก็เพราะว่าเวลาระบบทางเดินอาหารเต็มก็จะมีการส่งสัญญาณประสาทไปที่ทางเดินอาหารไปยังสมอง เพื่อลดความอยากของอาหารลง ใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 20 นาที ก็เลยถ้าอยากรับประทานน้อยๆ ก็ต้องรับประทานช้าๆ เพื่อที่จะให้ร่างกายรับรู้ว่าอิ่มแล้วนั่นเอง
ไม่พูดอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค